ไม่แน่ใจว่าวันนี้เราโดนการเมืองกดหรือเปล่า
อ่า
<laughs> ไม่แน่ใจจริงๆนะฮะแต่เอาละ
ครับ
ก็ถ้าถามอาจารย์ในมุมมองของตลาดหุ้นนะครับโดยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจารย์มองอย่างไรเพราะว่ามันก็ขึ้นมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับก็หุ้น ก็ดู โมเมนตัมก็ดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าต่างชาติก็ เริ่มจะขายน้อยลงละนะครับแต่ว่าปัจจัยในประเทศก็เข้าใจว่า กลุ่มสถาบันการเงินแม่คุณดาบแถวนี้ก็ถอยลงมานิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยเกี่ยวพันกับตัวสตาร์หรือเปล่านะครับที่ยังต่อเนื่องกันอยู่นะครับนี้ก็เป็นปัจจัยที่เป็น ทำให้ ตัวดัชนีนี้ก็ปรับตัวลงมานะครับแต่หลักๆสัปดาห์นี้ก็คงรอ ในเรื่องของตัวการประชุมนโยบายการเงินเป็นหลักนะครับแล้วก็ปัจจัยบ้านเราในเรื่องของ ยกเว้น ข่าวหุ้นรายตัวเนี่ยก็คงมองว่าปัจจัยในเรื่องของการเมืองก็อยู่ในไทม์ไลน์ที่ยังเป็นปกติอยู่นะครับก็รอลุ้นกันเป็น step step ไปครับคุณดา
ค่ะ
ครับผมทีนี้ไล่เรียงกันหน่อยนะครับเอาจากในฝั่งของต่างประเทศก่อน
ครับ
สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แบบโอ้โหประชุมกันเต็มเลย
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์มองอย่างไรแล้วมันจะส่งผลกับตลาดหุ้นไทยอย่างไรเชิญเลยฮะ
ครับก็คงไม่ได้มองอะไรต่างจาก consensus ที่ประเมินกันนะครับเพราะเขาประเมินว่า ในส่วนของฝั่งสหรัฐก็น่าจะเป็นลักษณะของการมีโอกาสที่จะ คงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับส่วนหนึ่งถ้าเราดูดอกเบี้ยสหรัฐตอนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ กรอบบนก็คือ5.25ใช่ไหมคุณแต่แล้วก็ช่วงวันค่ำวันพรุ่งนี้มันจะมีตัวเลข
ค่ะ
Core CPI ของสหรัฐนะครับที่จะรายงานนะครับตัว
ค่ะ
Core CPI ของเขาเนี่ยคาดว่าน่าจะลงมาอยู่ในระดับประมาณสัก 5.2 นะครับซึ่งมันถึงเป้าที่เฟดเขาวางไว้เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยของเขาเนี่ยอย่างต่ำสุดเนี่ย เบี้ยเขาจะต้องสูงกว่าเงินเฟ้อ งั้นตอนนี้มันชิดกันละใกล้กันละงั้นเป็นไปได้ว่า ถ้าแรงเร่งของเงินเฟ้อเนี่ยซึ่ง ถ้าเราดูปัจจุบันเนี่ยจากราคาน้ำมันก็ไม่ได้สูงมากนะ การจ้างงาน ของสหรัฐเติบโตดีด้วยแต่ว่ามันมีตัวช่วยให้ว่าค่าจ้างแรงงานไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่าเฟดเขาก็น่าจะพอใจหนึ่งก็คือขึ้นดอกเบี้ยระดับหนึ่งเงินเฟ้อลง การจ้างงานยังไม่หดตัวเท่าไหร่อันนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ถ้าทางภาษาทางนักเศรษฐศาสตร์เขาจะเรียกมันเป็นจุด sweet spot แหละก็คือจุดเนี้ยตรงเนี้ยโอเคละก็เป็นไปได้ว่าเขาอยากจะ หยุดนะครับดูสถานการณ์สักนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือจะเป็นฝั่งยุโรปซึ่งดอกเบี้ยอาจจะยังต้องขึ้นปีนี้ประมาณสัก2ครั้งเพื่อดึงเงินเฟ้อเขาลงมาแล้วก็ผลกระทบในเรื่องเศรษฐกิจเขาตอนนี้ถ้าดู GDP ยูโรโซนเนี่ยล่าสุดสัปดาห์ก่อนที่รายงานออกมาเนี่ยมัน เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าเป็น technical recession แล้วแต่ยุโรปเนี่ยหลักๆก็คงต้องตามในเรื่องของสถานการณ์เรื่องของ สงครามถ้ายังมีอยู่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ดูที่เศรษฐกิจจีนถ้าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปเนี่ยฝั่งยุโรปเดี๋ยวก็จะฟื้นด้วยนะครับเพราะเศรษฐกิจใหญ่สุดทางฝั่งยุโรปอย่างเยอรมันเนี่ยพึ่งทางจีนเยอะนะครับก็คงดูว่าทางยุโรปก็คง
อืมครับ
อยู่ในกรอบที่ ตลาดก็คาดไว้แหละว่าโดยรวมๆเนี่ยถ้าเราดูปัจจัย ปัจจัยต่างประเทศสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรเป็นลบสักเท่าไหร่น่าจะเป็นเรื่องของกลางๆมากกว่านะครับหลักๆก็คงเป็นของบ้านเราก็คงดูเป็นหุ้นรายตัวนะครับปัจจัยในเรื่องของตัว
อืม
สถานการณ์การเมืองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปัจจัยเรื่องของตัวหุ้นรายตัวก็คงดูสถานการณ์เรื่องของสตาร์ทที่มันเป็นประเด็นอยู่ว่ามันก็
<laughs>
อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นบ้างแหละนะครับว่าตลาดก็คงรอประเมินในเรื่องปัจจัยพวกนี้อยู่นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ในฝั่งของเมื่อกี้อาจารย์พูดมาน่าสนใจเกี่ยวเรื่องของจีนกระตุ้นเศรษฐกิจเราเห็นภาพ เขาเรียกว่าการคาดการณ์กันไปแล้วนะครับว่าจีนน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ action อาจารย์มองภาพว่ามันจะเกิดณตอนไหนอ่ะมันจะเกิดใกล้ๆหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย
ครับ ครับมันเริ่มมีเขาก็มีสัญญาณเริ่มดีนะสัปดาห์ก่อนเขาก็ลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไว้ก่อนนะครับเหมือนกดให้คนที่มีในช่วงโควิดเนี่ยคนจีนเนี่ยก็ค่อนข้างระวังตัวเขาก็จะเริ่ม save เงินนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็กดเงินฝากลงเพื่อเป็นแรงบีบให้คนเนี่ยเอาเงินเอาไปใช้จ่ายเอาไปลงทุนในต่างๆแต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องตามดูในช่วงวันพฤหัสมันจะมีการพิจารณาดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเป็นระยะเป็น mid term rate ระยะ1ปีว่าเขาจะลด ระดับตรงนี้ลงมาว่าถ้าลดตรงนี้มันก็จะช่วยกระตุ้นได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยถ้าดูโมเมนตัมเศรษฐกิจจีนตอนนี้มันฟื้นตัวช้า นะครับยังไงเขาก็จำเป็นนะถ้าเขายังวางเป้าว่าปีนี้เขาต้องการโตประมาณสักใกล้ๆ 5% เนี่ย ครึ่งปีหลังยังไงเขาก็ต้องมี action ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการลดตัว reserve ของแบงก์ลงเพื่อเพิ่มสภาพคล่องในระบบลดอัตราดอกเบี้ยแล้วหลักสุดก็คง แผนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับเขาก็คงต้องมีออกมาแน่แหละนะครับเพราะว่าไม่งั้นตัวเลข
อืม
ไตรมาส 2เนี่ยมันเริ่มแผ่ว นะครับก็คาดว่าในเดือน2เดือนนี้ผมว่ามันน่าจะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นในเรื่องของจีนนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ส่งผลบวกกับหุ้นสลับกลุ่มหุ้นบ้านเรานะสัปดาห์ก่อนจะเป็นพวก global play เริ่มกลับมาละพวกพลังงานพวกปิโตรโรงกลั่นเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่มัน โดนกดดันในเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับที่มันปรับตัวก็จะเป็นอาจจะเป็นอีกหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่กลับเข้ามาสลับช่วยในตัวดัชนีได้นะครับ
อืม
อืม
ครับผมอ้าวในเชิงของการเมืองไทยล่ะอาจารย์ กกตนี่เขาเตรียมแล้วนะคือเขาก็เสียงเรียกร้องมันเยอะอะว่าเมื่อไหร่จะประกาศสักทีนะฮะ
<laughs> เตรียมอะไร เตรียมนี่คือเตรียมอะไร
เตรีย สองเรื่องประกาศบ้างนะฮะแล้วก็
จะทยอยค่ะ
เล่นจัดการ จะเล่นไม่ได้ก็ต้องพูดว่าอะไรนะ
ครับ
ต้องพูดว่าก็เขาก็ทำตาม
สอบ อ่า ตรวจสอบหรือยังไงดี
ตรวจสอบหุ้นไอทีวีคุณพิธาอ่ะนะฮะ
อ้าว
มันจะเป็นยังไงเนี่ย
การเมืองเนี่ยผมไม่เชี่ยวชาญแต่ผมฟังผู้เชี่ยวชาญด้วยนะเขาคุยเรื่องการเมืองเขามองตอนนี้ยังอยู่ในไทม์ไลน์ปกตินะถูกไหมคุณแตกนะเพราะตอนนี้ก็คือไทม์ไลน์ปกติคือ60วันใช่ไหม deadline มันตั้งแต่13กรกฎาคมใช่ไหมอันนี้ต้องรับรองแต่ว่ามันมีมุมดีนิดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ก็มีการประเมินว่ามันอาจจะเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
กว่า13กรกฎาคมได้นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆการเมืองผมมันยังไม่มีอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรหลุด track หลุด track จากที่มันควรจะเป็นเพียงแต่ว่า
ครับ
สื่อกองเชียร์ก็ลุ้นกันเนี่ยมันตลาดมันก็ผมว่าตลาดเนี่ยดูไม่ค่อยจะกังวลเรื่องนี้
อืม
ปัจจัยตรงนี้กับตลาดผมมองว่ามันเป็นกลางละไม่เป็นลบละช่วงแรกมันอาจจะมีสื่อมีข่าวออกในเรื่องของนโยบายบางกลุ่มที่มันจะโดนกระทบซึ่งราคาหุ้นกลุ่มพวกนี้มันลงมารับประเด็นนี้ไปละ
อ่า
นะครับตอนนี้อย่างมันยังอยู่ในกรอบปกติ
ครับ
ผมว่ามองว่ายังไม่มีอะไรลบในเรื่องของการเมืองยังอยู่ในกรอบแต่ว่ามันต้องลุ้นเป็นระยะไปอ่ะคุณแสบเพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่ เดี๋ยวเปิดสภาเลือกประธานสภาผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าจุดที่มันอาจจะมีการลุ้นกันนิดนึงก็คือตัวการ เสนอชื่อแคนดิเดตนายกเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมว่าต้องไปดูสถานการณ์จริงอ่ะ ณตรงนั้นเนี่ยว่าโมเมนตัมของ
อืม
ทิศทางโทนมันเป็นยังไงเพราะว่าการเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันต้องดูสัปดาห์ต่อสัปดาห์แต่ตอนนี้ผมมองว่าไม่ได้มีอะไรลบทุกอย่างยังอยู่ในกรอบที่มันจะเป็นเพียงแต่ว่าสื่อก็พยายามจะ
ครับ อ่า
เสนอข่าวทั้งสองฝ่ายมันก็เลยดูสับสนแต่จริงๆไม่มีอะไร
ครับผม
นะครับเพราะเราก็ดูเห็นฝรั่งเริ่มหยุดขายแล้ว นะครับสัปดาห์ก่อนก็ไปซื้อนิดนึงตอนนี้ปัจจัยการเมืองที่เขาคงรอดูอะว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า ครับเอางี้อาจารย์ฮะช่วยดูภาพหน่อยตอนนี้ตลาดหุ้นอยู่ประมาณ
ได้
1,548 ละ
อืม
อาจารย์แชร์ได้ไหมฮะ
ค่ะ
ได้
อาจารย์แชร์ให้หน่อยครับ
ผมอยากจะแชร์ตัวเซ็ตเพราะว่าสัปดาห์มันเป็นภาพที่มันดูว่ามันผมว่าดีขึ้นนะ
อ่า
ครับผมว่ามันดีขึ้น
อืม
ครับจะเป็นจุดเข้าหรือเปล่าลงมาแบบนี้นะฮะยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ขึ้นไหมยังเลยมันชาร์ต
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
นะครับแล้วแต่ดูชาร์ตเนี่ยถ้าผมตีเนี่ยถ้าตัว index เนี่ยมันจะมี downtrend line ใหญ่มันกดอยู่ใช่ไหมสัปดาห์ก่อนเนี่ยไอ้แท่งวันพฤหัสที่เป็นแท่งเขียวๆบวกขึ้นไปเนี่ยมันทะลุ downtrend ตรงนี้ไปได้ละนะครับเพราะช่วงก่อนหน้านี้หุ้นมันยังอยู่ในถูกแรงกดของตัว มันตั้มขาลงอยู่เนี้ยมันทะลุ downtrend ขึ้นไปได้ละอันนี้มันเป็นจุดผมว่าเป็นจุดพัฒนาการในเรื่องของโมเมนตัมของราคาในเชิงบวกนะหุ้นอาจจะ
อืม
อยู่ในช่วงระหว่างการกลับตัวหรือว่าอย่างแย่สุดจะเป็น sideway นะครับมันจะไม่มีแรงขายกดลงมาแรงๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ย พวก indicator นะครับถ้าเราดูจาก indicator ในส่วนของ RSI เนี่ยข้างล่างที่ผมพอตจะเห็นว่า indicator เนี่ยมันเริ่มขึ้นมา
อืม
2-3 สัปดาห์แล้วมันขึ้นมาตลอดนะครับในช่วงดัชนีมันลงเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยภาษาทางเทคนิคนะครับเขาเรียกว่ามันมี positive divergence กับ RSI อยู่ งั้นกรอบในช่วงสั้นเนี่ยผมก็ยังประเมินว่า
อืม
downside ของตลาดดูไม่น่าจะเยอะ นะครับถ้ามันถอยลงมาเนี่ยถ้ามันถอยมาบริเวณแนวรับ 1540 1545ผมว่าน่าจะทยอยซื้อได้นะครับส่วนกรอบการขึ้นก็อาจจะยังจำกัดอยู่นิดนึงนะครับอาจจะโดนสถานการณ์ในเรื่องของนี่แหละปัจจัยในเรื่องของการเมืองที่มันอาจจะยังไม่ชัดว่าอาจจะทำให้กรอบแนวต้านในช่วงสั้นก็คงอยู่ในระดับ 1570 ถึง 1575 นะครับก็คงต้องเน้น กลยุทธ์ที่รายย่อยเรานะครับถนัดก็คือลงก็คือซื้อไม่หลุดแนวรับก็คือซื้อหรือว่าหลุดแนวรับไปนิดหน่อยก็ซื้อขึ้นมานะครับถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านก็ขายไปก่อนนะครับเพียงแต่ว่ากรอบเรื่องของเด็กเนี่ยผมว่าดูว่าถ้ายิ่งสัปดาห์นี้
อืม
จะดูอีกสัปดาห์หนึ่งถ้ามันยืนเหนือ แถวๆ1540ได้ผมว่าทิศทางน่าจะ
อืม
ดูดี
อืมก็คือถ้าอยากรวยเอาว่าง่ายๆก็หล่นลงมาก็หยิบซะ
หยิบละขึ้นไป
1,540 ก็หยิบได้นะครับ
ขายไปก่อน
เออแต่จะหยิบตัวไหนล่ะอาจารย์
อืม
ครับครับก็วันนี้ถ้าในส่วนของหุ้นที่เราแนะนำนะครับในส่วนของกลยุทธ์ช่วงเช้าเนี่ย เราดูไปที่ตัว เป็น selective buy นะครับเราดูไปที่ตัว PLANB ครับแบบนะครับเป็นหุ้นแนะนำในเชิงกลยุทธ์ของเราในช่วงเช้า
ครับ
นะครับก็ตัว PLANB เนี่ยนะครับถ้าเราดูในส่วนของผลประกอบการเขาก่อนเนี่ยนะครับก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ทำได้ดีนะขยายตัวได้ในลักษณะของ year on year เนี่ยมันบวก 27% แต่ Q on Q ก็แผ่วตัวมัน ไม่หน่อยอ่ะ 45% นะครับ Q on Q ตาม seasonal แต่ว่าจุดได้เปรียบเขาก็คือว่ามันเป็นสื่อนอกบ้านนะครับซึ่งสื่อนอกบ้านปีนี้ มันจะขยายตัวนะครับในเรื่องของรายได้นะคาดว่ามันขยายตัวดีอุตสาหกรรมโตประมาณ7นะครับสื่อนอกบ้านเนี่ยน่าจะขยายตัวประมาณสัก20มากกว่า 25% นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็น ประโยชน์โดยตรงกับตัว PLANB นะครับแล้วก็ช่วงไตรมาส 2เนี่ยเท่าที่เราจับดูในเรื่องของพวกสื่อโฆษณานอกบ้านเนี่ยยังไปได้ดีอยู่ เมษายนยังโตแหละประมาณสัก29% เม็ดเงินในสื่อโฆษณานอกบ้านนะครับแล้วก็พฤษภาคมเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นบวกต่อเนื่องทางฝั่งรายได้นะครับเนื่องจากมันเป็นช่วงที่มันมีการหาเสียงกันการใช้สื่อก็น่าจะเยอะนะครับรวมถึง PLANB เขาก็มีการกระจายในส่วนของรายได้ไปจับในส่วนของธุรกิจที่เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับกีฬาเข้าไปทำพวก sport marketing กับทางฝั่งสนามมวยอย่าง เวทีราชดำเนินแล้วก็ตัวเอเชียนเกมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นรายได้ฝั่งเสริมเราก็ประเมินว่าตรงนี้น่าจะบวกกับทางฝั่งรายได้ของ PLANB ในช่วงไตรมาส 2น่าจะกลับมาทำกำไรได้ในลักษณะของ Q on Q อีกครั้งหนึ่งนะครับก็โดยในส่วนของราคาเป้าหมายเนี่ยเราก็อิง consensus นะครับคุณดาบอยู่ที่ 9.30 บาทก็แนะนำเป็นระดับการซื้อเก็งกำไร นะครับส่วนในส่วนของชาร์ตราคาเนี่ยนะครับกรอบแนวรับนะครับของตัว
อืม
PLANB นะครับช่วงสั้นก็จะอยู่บริเวณ 8.8 บาท นะครับ 8.8 ถึง 8.5 นะครับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยถ้าทะลุ 9 บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ กรอบในส่วนของทางเทคนิคเนี่ยอาจจะขยับขึ้นได้ถึงประมาณ9สัก9บาท40 9บาท50ได้ครับ
อืมครับผมแผน B ตัวแรกมีอีกตัวไหมอาจารย์
อีกตัวหนึ่งดูไปที่ตัว นะครับที่เกี่ยวกับในส่วนของ ตัว สายการบินนะครับ
อืม
เนี่ยตัว AAV นะครับ
ครับ
สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ราคาหุ้นนะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่มีการปรับลงมานะครับสัปดาห์ก่อนก็ทะลุบริเวณ แนวต้านเดิมเขาเนี่ยที่บริเวณ 2.8 กว่าขึ้นมาได้นะครับเราก็ประเมินว่าในส่วนของ AAV เนี่ยนะครับมันก็จะได้ แรงบวกของพวกเที่ยวบินนะว่าเที่ยวบินของ การเดินทางช่วงนี้ในส่วนของกลุ่มอาเซียน CIMB เนี่ยมันตอนนี้คึกคักนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียสิงคโปร์หรือจีนเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ในโมเมนตัมบวกซึ่งอันนี้เป็นบวกโดยตรงกับตัว ของตัว AAV แล้วก็ BA ด้วยนะครับแล้วประกอบกับตัวทิศทางราคาน้ำมันเนี่ย ซึ่งเป็นต้นทุนเขาช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่มันเป็น ราคาน้ำมันที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ประเมินว่าจะบวกต่อผลประกอบการของ AAV ในปีนี้นะครับส่วนราคาเนี่ยราคาเป้าในส่วนของราคาในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราทำไว้ที่ 3.50 บาทนะครับถ้าปัจจุบันก็ยัง 2.9 ก็คงแนะนำซื้อครับในส่วนของ AAV นะครับ
อืมอ่ะนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เดี๋ยวนะ
ครับ
ผมถามอาจารย์อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคือตอนนี้เนี่ย
ครับ
พวกกลุ่มกราฟพวกอะไรเงี้ยมันลงมาพอสมควร
ครับ
อาจารย์ช่วยดูหน่อยว่าโดยเทคนิคเป็นอย่างไรเอาไม่ต้องพูดพื้นฐานก็ได้เอาดูเทคนิค
แม่ เมื่อพื้นฐานนะเพราะว่ากลุ่มเนี้ยบอกตรงว่ามันยัง ถ้าแกนในเรื่องของแกนของ เขาเรียกว่าแกนของรัฐบาลไม่เปลี่ยนนี่ยังหวาดเสียวอยู่นะ <laughs> เพราะว่า
อ่า อ่า
มันก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะมีการพยายามจะเข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรกันอยู่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเราดูจากชาร์ตเนี่ย
ครับ ดูชาร์ตหน่อยอาจารย์ช่วยโชว์ชาร์ตด้วย
ได้นะ
ครับครับ
ไปที่ตัวกราฟก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ปุ๊บ
เพราะวันนี้
นะครับ
ลง
อยู่เฉยๆกราฟก็วิ่งลงขึ้นมานะอาจารย์เปลี่ยน
ใช่
<chuckles>
อันนี้มันเป็นหน้า
ครับ
<chuckles>
จอปกติฮะไม่ใช่ชาร์ตนะอาจารย์
ปุ๊บไม่ใช่เหรอครับ
อาจารย์กำลังเปิด
ครับผม นะฮะ
อืม
คือกราฟตอนนี้ 46.25 นะครับคือคนเนี่ยไปเล่นเรื่องของจิตวิทยาพอสมควรนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ค่อยดูพื้นฐานอะไรละ
<chuckles>
นะฮะอ้าว
ใช่ใช่
เชิญฮะอาจารย์ฮะ
ก็ช่วงสั้นเนี่ยที่เราเห็นก็คือมันราคาหุ้นกราฟเนี่ยมันฟื้นมาจากลงไปทดสอบแนวรับหลักเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นแนวรับเส้นสุดท้ายเนี่ยซึ่งมันเป็นแนวรับที่มัน
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยแนวต้านแนวรับเนี่ย45 บาทเนี่ยรอบนี้ก็ลงมา45เนี่ยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาซึ่งมันเป็นแนวรับเชิงโครงสร้างนะไม่ควรหลุดนะหลุดบริเวณเนี่ยนะมันแรงขายอาจจะเยอะนิดนึงนะครับมันก็ฟื้นตัวเป็นภาพของการเริ่ม
ครับ
rebound ขึ้นมานะครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างที่คุณแสบบอกก็เริ่มนักลงทุนก็อาจจะเริ่มกลับมามองที่พื้นฐานของมันจริงๆเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยในเรื่องของการที่พยายามจะเข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรที่เป็นจุดหลักไม่เรื่องเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พวกสัญญาขายไฟค่า FT ต่างๆเนี่ย มันจะทำไม่ได้ทันทีอ่ะนะครับเพียงว่าราคาหุ้นเนี่ยมันตอบรับในเรื่องของแนวนโยบายที่พยายามจะหาช่องเข้าไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของค่าไฟให้มันถูกลงก็ต้องไปดูว่าถ้าจะเขาจะทำให้ค่าไฟถูกลงมีช่องไหนที่มันทำได้นะครับโดยที่มันไม่ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ในประเด็นที่นักลงทุนกลัวกันหลักๆก็คือ
ครับ
ตัวในเรื่องของการเข้าไปแก้ไขเนี่ยซึ่งมันก็โอกาสมันจะเกิดผมว่ามันน้อยมากเพียงแต่ว่าราคาหุ้นมันก็รับปัจจัยลบ
ครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญนั่นคือว่าดูที่ 45 ตอนนี้
45 ครับ
ถ้าจะเก็บก็เก็บได้ใช่ไหม หรือว่าไม่เอา
ผมว่าได้นะเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับยกเว้นถ้ามันกว่า45นะผมว่าถ้าต่ำกว่า45มันต้องมีปัจจัยอะไรที่มันบวกเพิ่มขึ้นจากประเด็นที่ข่าวที่เรารู้แหละ
ครับ อ่า
นะครับอันนั้นต้องทอด
ครับครับ
follow ตามไปก่อนเพราะดูแล้วมันอาจจะยังเป็นกลุ่มที่
อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าแกนนำรัฐบาลยังเป็นอย่างปัจจุบันที่เราคาดอยู่มันอาจจะยังโดนกดดันในเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงในนโยบายอยู่
ครับ คือฟังก็คือถ้าจะเล่นก็เล่นได้แต่ถ้าหลุด
ค่ะ ค่ะ
45 เมื่อไหร่
อืม
คุณขายจะช็อตตามเลยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นแผน
ใช่ ใช่
ครับผมอ้าวไปที่คำถามเลยครับเชิญครับพี่มนต์ครับ
<chuckles> ค่ะก็อยู่ในประเด็นค่ะ BEM อ่ะลองดูสิคะ
BEM นะครับ
ค่ะ
ก็ ให้ลักษณะเป็นของแนวรับแนวต้านแล้วกันนะครับก็แนวรับของ
ค่ะ
BM ก็ฟื้นเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับตัวกราฟเหมือนกันลงมาทดสอบแนวรับหลักนะครับบริเวณต้องประมาณสัก7.90
ค่ะ
บาท ตอนนี้ก็ฟื้นตัวมาเป็นภาพของการฟื้นตัวของการปรับฐานลงกรอบแนวต้านนี่อาจจะดูแถวๆ 8.5 ก่อนนะถ้าไปชนแถวๆ 8.5 ก็อาจจะขายทำกำไรไปก่อนนะครับกรอบก็คงอยู่ประมาณเนี้ย8กับ8.50 บาทนะครับ
ค่ะ AOT ล่ะคะ
สัปดาห์ก่อนดูดีขึ้นนะมันเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาก็คง
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะ ในเรื่องของสายการบินอาจจะเข้าสู่ ฝั่งเรียกว่ามันเป็นฝั่งที่มันอาจจะโลลงนิดนึงแต่ทิศทางโดยรวมๆผมคิดว่า มันก็คงฟื้นตัวตามลักษณะของการท่องเที่ยวที่เที่ยวบินที่มันอาจจะมีเข้ามาตลอดในช่วงปีช่วงนี้ของ AOT คงเน้นลักษณะของการเป็นทยอยซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาดีกว่าเพราะช่วงสั้นดูเหมือนน่าจะผ่าน
อืม
ลูก cycle peak เข้าไปแล้วนะครับถ้าอ่อนตัวลงมาประมาณสัก 69ครับหรือว่า68
ค่ะ
บาทเนี่ยนะเอา66 บาทโดยว่าถ้าต่ำกว่าต่ำลงมาเยอะๆเนี่ยประมาณสัก68 66เนี่ยผมว่าทยอยซื้อกลับได้เพียงแต่ว่ากรอบ upside ช่วงนี้ถ้ายังไม่มีปัจจัยบวกขึ้นมาชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ประมาณ72อ่ะ
ค่ะ
อืมครับผม
ตัวต่อไปค่ะ GFPT ค่ะ
GFPT นะครับ อันนี้จะเป็นภาพของการเริ่มจะปรับฐานลงมาแล้วนะครับเป็นภาพของการอ่อนตัวของราคาผมต้องดูแนวรับประมาณสัก11.30
สมปองไก่ ค่ะ
บาทครับ ขึ้นบนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการปรับฐานอยู่
อืม
11 11.3 ตรงนี้ ค่อยเข้าซื้ออีกทีเพราะว่าน่าจะ ฟื้นตัวรับข่าวบวกไปแล้วรอบหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการ แรงขายทำกำไรอยู่นะครับก็รอช่วงอ่อนตัวนะครับ 11.3 11 บาท นะครับ
ค่ะแล้ว CPALL ล่ะคะ
CPALL นะครับ ยังอยู่ channel ของที่เรียกว่ามันเป็น sideway กรอบใหญ่นะก็ยังดู ถ้าจะนักลงทุนที่จะเข้าไปดูก็เทรดตามกรอบ channel นี้เลย ครับแนวรับประมาณสัก60ต้นๆนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยดูต้านเดิมประมาณ68ก็ซื้อสะสมได้ก่อนช่วงนะครับซื้อสะสมได้ชนประมาณสัก67 67 68 บาทก็ขายทำกำไรไปก่อน
ค่ะแล้วก็ WHA ค่ะ
นี่ก็ลุ้นกันสัปดาห์นี้นะครับเป็นแคนดิเดตตัวเต็งนะครับเข้าไป
ค่ะ
150นะครับก็เป็นทิศทางของการ ขาขึ้นใหญ่นะครับก็รับข่าวบวกขึ้นมาหลายๆเรื่องก็ยังเป็นภาพของการ sideway up อยู่นะครับ เป็น sideway up อยู่ นะครับก็กรอบแนวรับก็ดูประมาณสัก4.40 บาทนะครับส่วนในส่วนของ WHA เนี่ยถ้าดู แนวต้านของเขาเนี่ยช่วงสั้นจะอยู่ที่ high เดิมนะครับ
ค่ะ
ไปเดิมนะ 4.68 นะครับส่วนราคาทางปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอยู่ว่าน่าจะอยู่ประมาณ5บาท WHA
ค่ะ อ่ะตัวต่อไปค่ะ PTG ค่ะ
PTG นะครับก็ ภาพอาจจะยังดูไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเป็นภาพของการปรับขาลงมาแล้วก็ยังทำมีนิวโรอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมว่าเน้นเป็นเทรดสั้นๆไปก่อนนะครับ PTG เนี่ย
อืม
แนวรับจะอยู่ประมาณสัก 10.7 นะครับ ส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยถ้าขึ้นมา 12.5 อะไรประมาณเนี้ย ถ้ายังไม่พ้น 13 เนี่ยผมว่ามันยังเป็นยังตลาดอาจจะยังไม่อยู่ในช่วงกับการกลับตัวเป็นภาพของการ sideway down
ค่ะ อ่ะแล้วก็ BDMS ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
BDMS นะครับ ก็เป็น defensive stock นะครับ
ค่ะ
ก็ เม็ดเงินอาจจะเข้าไปฝังลักษณะเป็นหุ้นที่เอาไว้พักเงินนะครับกรอบช่วงสั้นนะครับก็ดูแนวรับประมาณ27ถ้าไม่ต่ำกว่า27 บาทเนี่ยไม่มีประเด็นลบอะไรก็จะแกว่งอยู่ประมาณเนี้ย แนวรับใหญ่ประมาณ27แนวต้านประมาณสัก30 บาทก็ trading ในกรอบตรงนี้ไป
ค่ะ ไปตัวแบงค์ค่ะ K-Bank ค่ะ K-Bank
อย่างนี้นะครับ ก็กรอบจะเป็นร่างของการกรอบ sideway เหมือนกันนะครับอยู่ในกรอบของการ sideway นะครับกรอบ ตัว KBank ครับก็แนวรับเนี่ยอาจจะดูที่บริเวณสัก129 บาท นะครับที่เป็น จุด low ใน128นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนกรอบแนวต้านอาจจะดูประมาณสัก135 บาทนะครับก็คงจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับน่าจะรอ
ค่ะ
การในช่วงไตรมาส 2อีกทีว่ามันจะมีสัญญาณฟื้นตัวนะครับทางฝั่ง
ค่ะ
ส่วนต่างดอกเบี้ยเพิ่มดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ครับน่าจะอยู่ในกรอบการแกว่งตัวสั้นๆ128ถึง135ครับโอเคนะ
ค่ะ แล้วก็ CPN อีกตัวค่ะ
ตัว CPN ใช่ไหมครับ
CPN ค่ะ
เซ็นทรัลพัฒนา นะครับ ก็ CPN เนี่ย คุณที่ดูก็ดูแนวรับนะครับ CPN เนี่ย บริเวณ65 50 65 75แนวต้านประมาณ70
ค่ะ
บาท นะครับ
อืม
ก็รอในช่วงอ่อนตัวซื้อดีกว่านะครับเพราะว่าดูราคาเหมือนก็น่าจะรับปัจจัยบวกไปพอสมควรในเรื่องของค่าเช่าต่างๆที่มันฟื้นตัวดีขึ้นจากปีก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอา นะครับ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคร
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ